หอม นะคะ เราก็จะใช้
ซื้อเขาห้าสิบบาทซื้อวัตถุดิบมาทำกินเองหกสิบบาท
เนี่ย ผัดกะเพราค่ะ ใช้กระทะไฟฟ้า ผัดกะเพรา
นี่พอแล้วเนาะประมาณนี้ก็พอแล้วแหละ
เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็เราก็จะใส่
เสร็จแล้วจ้า
ใบกะเพราค่ะ ผัดกะเพราค่ะวันนี้
อยู่เจ้าไหนลูกให้เจ้ามา
อร่อยมาก
เค็มไหม
ไม่เค็มค่ะ
เปรี้ยวไหม
เออเดี๋ยวเติมน้ำปลาเองนะ ผัดกลาง
ก็ดีแล้วแหละ เราไม่ต้องเติมอะไรหรอกถ้าคิดว่าอร่อยเจ๊ก็ว่าอร่อยแค่นั้นแหละ
ๆ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะผัดกลางๆ
เอาสากเอาครกเอาอะไรมาดิ
สักครู่นะคะ เราจะใส่กะเพราก่อน วิตามินซีฉ่ำๆไปเลยแม่
แม่แม่เอา
ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราหมูสับค่ะวันนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะรอใบกะเพราสุกเราก็จะกินกันนะคะ ใส่กะเพราฉ่ำๆวิตามินซีบำรุงร่างกายนะคะ มีประโยชน์มากมายเลย เร่งเป็นระดับสองไปเลยนะคะทุกคน เครื่องปรุงก็จะง่ายๆใส่น้ำมันหอยนะคะผงชูรสรสดีแล้วก็น้ำตาลน้ำปลาหน่อยหนึ่งนะคะ อร่อยเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ น่ากินอ่ะ อืม
หอมผัดกะเพรามากเลยค่ะ
ว้าว ข้าวสุกร้อนๆค่ะ ราดด้วย กะเพรา กะเพราหมูสับค่ะทุกคน หอมมาก แบ่งกินได้ถึงเย็นเลยนะคะ หอม